วันนี้ถ้าถือว่าเราต้อนรับคุณดวงพรแล้วก็พี่ชาติเนาะ
ครับ
อยากปลูกไผ่ลวกหวานบงหวานนะครับก็วันนี้เข้ามาชมแปลงก็มาชิมหน่อยครับพี่
ครับโอ้หน่อสวยงามมาก
โอเคครับพี่
หวาน
หวานแบบนั้นเนาะกรอบๆหอมๆนะ
อร่อย เอากินได้เลยนี่ต้ม
หวานค่ะ
อันนี้หน่อต้ม
กรอบด้วย เห็นไหมหอมเหมือนข้าวโพดไหม
หอมไหม ไหนขอขอดมหน่อย
แค่เปลือกยังหอมแล้วเนี่ย
เออหอมเอ้ยหอมเหมือนข้าวโพดเลยแกงนี่ไม่ต้องใส่ชูรสเลยนะเนี่ย
เป็นไงครับพี่หวานไหมครับพี่
มันหวานแล้วมันนัวด้วย
กินข้าวโพดอีหลี
อืม
อืมอร่อยจังเลย
สดนี่ก็อร่อยเยอะมากเลยอร่อยเลยเนี่ย
แล้วสุกเป็นไงพี่
สุกอร่อย
อร่อยกว่า
โคตรอร่อย
อืมอร่อยจริงๆอร่อยอืมหอม
เลยอ่ะ อืมสุดยอด
นะมีรอบสองนะผมจะมาอีกนะนี่
ครับ
นอน
อืมมาซื้อซื้อหน่อกิ่งพันธุ์ให้ผมไปอนุบาลเนี่ย
อืม เนี่ยถ้าต้ม
สักชุดก่อน
ได้ครับได้ได้
ขาย สุดยอดเลย
ไปขายนะชุมพลนะ
อร่อยหวานเนาะเนาะ
โอ้โห
หอมอ่ะ
เอาไปใครซะก็
ฮะ
ตลาดชุมพล กรุงเทพ
พันธุ์และหน่อสดครับไผ่ลวกหวานบงหวานครับแล้วก็ไผ่ซางเหมือนขอบคุณมากครับพี่สวัสดีครับ
ค่ะ